คำเตือน ทางช่องทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันค่ะ คลิปนี้นะคะ แอดก็มีความฝันนะคะ จากเจ๊อุ้มค่ะ มาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นความฝันนะคะ ที่ได้ตัวเลขจากความฝันสองตัวหางเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเลยนะคะ ว่าตัวเลขจะถูกใจท่านผู้ชมกันหรือเปล่านะคะ ความฝันนี้นะคะ เจ๊อุ้มฝันเมื่อสองวันที่แล้วค่ะ เขาฝันนะคะ เขาฝันถึงผู้หญิงข้างบ้านเขานะคะ คนข้างบ้านเขาเป็นผู้หญิง แล้วก็มีลูกผู้หญิงอีกคนหนึ่งค่ะ มาด้วยค่ะ คนข้างบ้านนะคะ สองคนแม่ลูกนะคะ เขากำลังซื้อของกันค่ะ เขาซื้อของชำนะคะ เขาจะไปเปิดร้านขายของที่บ้านของเขานะคะ คนข้างบ้านนะคะ เขาก็ซื้อของนะคะ จะไปเปิดร้านขายของชำที่บ้านของเขาเองค่ะ แล้วเด็กนะคะ ลูกของคนข้างบ้านที่มาด้วยค่ะ เขาก็พูดขึ้นว่า แม่ของเขาถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลขรถไถ เจ๊อุ้มนะคะ เขาก็เลยหันไปถามคนข้างบ้านค่ะ ว่าเลขรถไถนั้นเลขอะไร คนข้างบ้านนะคะ เขาก็ตอบว่า เจ็ดสามค่ะ ค่ะ ก็จบความฝันของเจ๊อุ้มค่ะ แล้วก็มีตัวเลขนะคะ จากความฝัน ตัวเลขจากความฝันของเจ๊อุ้มนะคะ ในงวดวันที่สองพฤษภาคมหกหกนะคะ เลขเจ็ดสามค่ะ เป็นเลขสองตัวหางเดียวนะคะ แล้วก็เคยออกมาแล้วนะคะ งวดเดียวทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยนะคะ ไม่รู้ว่าตัวเลขจะมีมาให้เห็นไหมนะคะ ในงวดนี้ค่ะ เรื่องของตัวเลขนะคะ ก็เป็นไปได้หมดนะคะ ออกแล้วก็ออกอีกได้ค่ะ เจ๊อุ้มเขาก็บอกนะคะว่าเขาไม่เคยฝันเห็นคนข้างบ้านคนนี้เลยนะคะ อยู่ๆก็ฝันเห็น แล้วคนข้างบ้านคนนี้นะคะ เขาก็ไปทำงานที่อื่นนะคะ เขายังไม่ได้มาที่บ้านด้วยนะคะ ตัวเลขที่ลูกของคนข้างบ้านพูดนะคะ เจ๊อุ้มคิดว่าเขาจะมาบอกหวยในงวดวันที่สองพฤษภาคมหกหกนี้หรือเปล่านะคะ ท่านผู้ชมฟังแล้วก็ลองพิจารณากันดูนะคะ มันก็เป็นเพียงแนวทางของตัวเลขจากความฝันนะคะ ฝันของเจ๊อุ้มนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ก็เฉียดๆนะคะ ก็ยังไม่เข้าเลยนะคะ แอดก็เคยบอกนะคะว่าเมื่อก่อนเจ๊อุ้มเป็นคนที่ฝันแม่นนะคะ แอดก็เลยลงความฝันไว้นะคะ เพื่อเป็นตัวเลขที่หลายคนถูกใจหรือว่าชอบนะคะ ก็ค่อยพิจารณากันนะคะ แอดก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ งวดนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วก็คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ